ปี สองพันยี่สิบหก มาสด้า กลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งกับการเปิดตัว Mazda CX-8 สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกลางที่ผสมผสานความหรูหราความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว รุ่นนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดตธรรมดา แต่เป็นการยกระดับแนวคิดของรถครอบครัวยุคใหม่ ที่ทั้งตอบโจทย์คนเมืองและผู้ที่รักการเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกของ Mazda CX-8 สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของแนวทาง Kodo Design Soul of Motion แต่ได้รับการปรับให้ล้ำสมัยและสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ที่ดูสง่างาม เสริมด้วยเส้นโครเมียมรอบกรอบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Adaptive Projector ที่ให้แสงคมชัดและปรับองศาอัตโนมัติตามการเลี้ยวของพวงมาลัย ทำให้การขับกลางคืนปลอดภัยและสว่างทั่วถึง กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติและเพิ่มความแข็งแกร่ง ส่วนไฟท้ายดีไซน์เรียวยาวทันสมัยพร้อมเทคโนโลยี แอล อี ดี แบบ สาม ดี Signature ที่ช่วยให้ Mazda CX-8 โดดเด่นสะดุดตาแม้ในระยะไกลเส้นสายตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้เรียบหรู แต่แฝงพลังในทุกโค้งเว้าเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลวดลายใหม่สีเทาเข้มเพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตในคราวเดียวกัน มิติของรถยังคงรักษาความสมดุลระหว่างความกว้างขวางภายในและความคล่องตัวในการขับขี่ โดย CX-8 สองพันยี่สิบหก มีความยาวประมาณ สี่จุดเก้า เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร และความสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมทั้งสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-8 สองพันยี่สิบหก ถือเป็นจุดเด่นที่ Mazda ให้ความสำคัญมากที่สุด ห้องโดยสารถูกออกแบบภายใต้แนวคิด จินบ้าอิปไต หรือจิตวิญญาณแห่งความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างคนกับรถ วัสดุที่ใช้ตกแต่งล้วนเป็นระดับพรีเมียม ตั้งแต่แผงคอนโซลหุ้มหนังแท้ไปจนถึงลายไม้สีเข้มที่เพิ่มความอบอุ่นและหรูหรา เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้โอบกระชับตัวผู้ขับ พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและบันทึกตำแหน่งได้ สำหรับรุ่นนี้ Mazda ได้ให้ความสำคัญกับผู้โดยสารทุกตำแหน่งอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หก ที่นั่งหรือ เจ็ด ที่นั่งก็ให้ความสบายสูงสุดแถวที่ สอง มาพร้อมที่พักแขนขนาดใหญ่ ช่องแอร์แยกอิสระและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ทั้งด้านซ้ายและขวาส่วนเบาะแถว สาม ออกแบบให้พับเก็บได้อย่างเรียบเนียน เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้นเมื่อจำเป็น เทคโนโลยีในห้องโดยสารก็ล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อนมาก ศูนย์กลางการควบคุมคือหน้าจอ Infotainment Mazda Connect ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง Bose Premium Sound System สิบสอง ลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงใสคมชัดและมีพลังทุกย่านเสียงระบบปรับอากาศแบบ tri-zone แยกอุณหภูมิได้ สาม โซนทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเท่ากัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้แบบใหม่ มาพร้อมแป้น Paddle Shift และปุ่มควบคุมระบบช่วยขับขี่ต่างๆ รวมถึงจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลความเร็ว และระบบนำทางขึ้นบนกระจกหน้าอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ในด้านสมรรถนะการขับเคลื่อน Mazda CX-8 สองพันยี่สิบหก นำเสนอเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นแต่ให้แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ สำหรับคนที่ต้องการพลังงานสะอาด รุ่นไฮบริดของ CX-8 สองพันยี่สิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน Skyactiv Hybrid เทคโนโลยีที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ช่วยให้ได้แรงม้าเกินกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยคาร์บอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมของ CX-8 ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda นั่นคือความรู้สึกเชื่อมต่อระหว่างผู้ขับกับรถอย่างสมบูรณ์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอ ดับเบิลยู ดี สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของพื้นถนนและปรับแรงส่งให้เหมาะสมในเสี้ยววินาที ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางลื่นหรือเส้นทางขรุขระระบบจะช่วยรักษาเสถียรภาพให้การขับขี่มั่นคงและปลอดภัยทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอส อี เอ็น เอส อี ที่มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง Smart Brake Support ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ็ม อาร์ ซี ซี ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู เอส ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ลาส ระบบตรวจจับจุดบอด บี เอส เอ็ม และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้จอดรถได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ระบบช่วงล่างของ CX-8 สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาใหม่ให้ตอบสนองได้ไวและให้การทรงตัวที่ยอดเยี่ยม มาสด้าได้ปรับจูนระบบกันสะเทือนให้เหมาะกับการขับบนถนนหลากหลายประเภท โดยใช้เทคโนโลยี G-Vectoring Control Plus จี วี ซี Plus ที่ช่วยควบคุมแรงบิดเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มความสมดุลระหว่างล้อหน้าและหลังในขณะเข้าโค้ง ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและควบคุมได้แม่นยำยิ่งขึ้น ด้านความเงียบในห้องโดยสารก็ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก วิศวกรมาสด้าใช้วัสดุดูดซับเสียงรุ่นใหม่รอบตัวถัง รวมถึงกระจกตัดเสียงสองชั้นช่วยให้ห้องโดยสารเงียบแม้ขับบนความเร็วสูง ให้ผู้โดยสารได้สัมผัสประสบการณ์ขับขี่ที่สงบ ผ่อนคลายและหรูหราในทุกการเดินทาง ในส่วนของระบบความปลอดภัยเชิงโครงสร้าง CX-8 สองพันยี่สิบหก ใช้โครงสร้างตัวถัง Skyactiv Body รุ่นใหม่ที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเดิม เพิ่มการดูดซับแรงกระแทกและลดการบิดตัวของโครงสร้างเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง มาสด้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โดย CX-8 รุ่นใหม่นี้ใช้วัสดุรีไซเคิลในหลายส่วนของห้องโดยสาร เช่นผ้าหุ้มเบาะจากเส้นใยธรรมชาติและพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ มาสด้าในการลดรอยเท้าคาร์บอนและรักษาสมดุลของธรรมชาติ Mazda CX-8 สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียง SUV ที่ตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับคนที่รักการขับรถจริงๆ เพราะให้ความรู้สึกขับสนุกเสถียรและมั่นคงในทุกสถานการณ์นี่คือรถที่ให้ทั้ง พลัง และความสงบ อยู่ในคันเดียวอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือการออกทริปกับครอบครัว CX-8 รุ่นใหม่นี้พร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจที่มอบทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับในแบบของ Mazda สุดท้าย Mazda CX-8 สองพันยี่สิบหก คือตัวอย่างขององค์การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของค่าย Mazda ที่มุ่งเน้นให้รถยนต์ทุกคันมีชีวิต มีจิตวิญญาณและสามารถเชื่อมโยงกับผู้ขับได้อย่างแท้จริง มันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์อีกคันหนึ่ง แต่คือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบในโลกของ SUV ยุคใหม่